เฮ้ยเอา เด้งเฉย เออเอาสักแป๊บหนึ่งนะ สักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง เออเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว เมื่อกี้เด้งเพราะอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่แน่ใจเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ่อคลาส คลาส กันเลย คลาสออกใหม่ก็น่าจะเป็นคลาสนมสดอะไร โอ้ ต้องออกแล้วเข้าใหม่ใช่ไหมเนี่ยมันบั๊ก ใส่ขึ้นมาก็น่าจะประมาณนี้ ไม่รู้ว่ามันจะ บั๊กอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ ส่องอะไร เออ ไปดูคลาสดิ ก็คือคลาสที่ออกใหม่ก็น่าจะมีคำว่าคันอันนี้หรือเปล่าวะ แต่พี่ไม่มีอะดิ อันเราจะเล่นเป็น เอ่อ เราจะมา เอ่อ เล่นให้น้องๆดูกันเนาะ โอเคนะตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม เราเข้ามาแล้ว อันนี้เลือกเป็นซอมบี้มานะ ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้อง มันจะไปถึงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงบ้านดีกว่าเนาะ เราต้อง มาเก็บกระดาษอีกอุ้ย สงสาร สงสารตัวเอง โอเคขั้นตอนต่อไป เราต้องใส่ถ่านใช่ไหมโอเคใส่เข้าไป ไปไปใส่เข้าไปหมดเลยใส่ใส่ แล้วเราก็ออกเดินทางกันเลย อ้าวลืมว่าใช้ผ้าพันแผลไม่ได้ จะซื้อมาทำไมโอเคตอนนี้ก็เจอหมู่บ้านนะ โดนกัดโดนกัดกัน จะไปดูอาชีพอื่นกันดีกว่าเนาะ อาชีพอื่นคลิปหน้านะ ใครอยากได้อาชีพอะไรพี่คอมเมนต์มาเลยนะ ถ้าอาชีพอะไรได้เยอะที่สุด เดี๋ยวจะมาทำให้